ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Phoom Epic TV v2 นะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่นคืนที่ 6 คืนสุดท้าย ตัวเกมมัน Five Nights ใช่ไหมอันนี้มัน Six Nights แล้วนี่ มาเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียนาฬิกาเสียเวลากันเถอะไป ลองดูก่อนลองแบบ มันจะแบบ อันนี้หรือเปล่า โผล่มาแล้ว ต้องเลี้ยวมาแน่ๆเลย นั่นไงว่าแล้ว ไม่มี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  อาจจะลายตาหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันมีคนบอกว่าลายตา ก็ดูไปเถอะนะ มีแค่นี้แหละเกม FNAF ดูไปเถอะลายตาไม่ลายตายังไงก็ขออภัยด้วย เร็วเร็ว เอาอยู่นี่ โอ้ โหโหโห โคตรไว โคตรไวอ่ะ ได้ยินเสียงเพลงเฟรดดี้ครับ ก็กราบขออภัยเลยครับผมดูปัญหาจากคลิปนั้นแล้วมันไม่มีเสียงเกมก็ ทุกคนอาจจะไม่สะใจนะครับ แต่ผมแก้ให้ หูฟังผมอาจจะไม่ดีหรือโทรศัพท์หรือตัวเกมก็ไม่รู้ อาจจะเป็นหูฟังผม ไม่รู้ ครับ มันมานี่แล้ว ปิดไว้รอเลย โอ้ย ตกใจหมด โอ้โห เฮ้ย ตี 1:65โอ้โห มาละ โอ้ยมันยากจังวะ คืน6โอ้โหโอเคไปละ คืน6 ลายตาหน่อยนะครับ เตือนแล้ว ใครดูคลิปนี้ก็เตรียมแว่นไว้ให้ดีๆนะ นั่นไง นั่นไง เฟรดดี้อยู่ไหน เฟรดดี้อยู่ไหน เฟรดดี้หายไปไหน เฟรดดี้หายไปไหน เฟรดดี้หายเป็นไส ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังไม่ไปอีกเหรอ ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆคุยกันก็ได้นะ เพิ่งตี 3เองนะ ใจเย็นนะ โอเค ไปละ โอเค หาย มาแล้ว โอ้โห เพิ่งเห็นฟ็อกซี่วิ่ง ครั้งแรกในชีวิต แต่ก็ไม่อยากมันโดน แต่ก็ไม่อยากหลอก โดนหลอกหรอก เช็คมันไว้ เช็คมันไว้ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้ว โอ้โห มันบ่อยจังวะ เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ลูกพี่หมี พี่หมีใจเย็น พี่หมี ค่อยๆคุยกันก็ได้ เออ ชึบ เนี่ย มันอยู่แค่ตรงเนี้ย อือหือ อือหือ โอ้ย ตี 3 แบตเหลือ 19% เออ ตี 4 ละ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยเรา ไม่รอดแน่ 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 โอ้ย มันมาอีกแล้ว แบตเหลือ 10% นะ โอ้โห ตี 4 อะไรวะ ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่แน่ ตายแน่นอน เฮ้ย มันไปยัง ยังไม่ไปอ่ะ มันยังไม่ไป ไม่ โอ้ อีกแล้วเหรอ เฟรดดี้มันเพิ่งไปเลย ไอ้แล้วไอ้บอนนี่ก็มา โอ้โห เออ โอ้โหย โอ้โห อะไรวะอุ๊ย ตี 4เอ้ย ก็ได้อยู่นะเออ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ได้อยู่หรอก ก็ให้มันเร็วกว่านี้แล้วกัน มา มา เอ้ย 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 ตกกระจายอยู่ ตกกระจายอยู่ เฮ้ย โดนยัดหุ่นอีกแล้ว โอ้โห game over โดนยัดหุ่น โอ้ไม่ โดนยัดหุ่น <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรขายไหมเนี่ย อ่ะต่อเลยแล้วกัน ต่อเลย ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ชิก้าหายตัวแรกเลย ตอนนี้ต้องจงแบตไว้ เราจะเปิดแต่ม่านฟ็อกซี่เท่านั้น มันเดินแล้ว บอทไอ้เฟรดดี้อยู่นู่น ชึบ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  ตึบ ตึบโอ้ยังยัง โอเคยังยัง ตอนนี้ชิก้ากำลังทำอาหารอยู่นะเออ ชึบ ปั๊บโอ้โห คลาดสายตาไปแวบเดียว ไอ้บอนนี่มาอีกแล้ว โอเคบอนนี่มันอะไรเงี้ย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ฟ็อกซี่วิ่งมานะฮะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ปิด มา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  โอเคโอเค อุ้ย มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ชึบ มันยังไม่ไปเลยอ่ะท่านผู้ชม ปับปับเห็นไหมมันยังไม่ไปเลย เฮ้ยเฝ้านานจังเลยเฟรดดี้ ใจเย็นดีลูกพี่หมี มาอีกแล้ว หัวเราะอยู่นั่นแหละ อืม อืมอืมอืม โอ้โห เกมแหลกมากเพราะว่าเราขยับเร็ว โอ้ย วันนี้นะครับเราจะผ่านหรือเปล่า ขอให้ผ่านเถอะ ขอร้องละ please please มาอีกแล้ว โอ้ยเฟรดดี้ก็มา ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก รอดหรือเปล่าตีสี่ ไม่รอดหรอก เชื่อตัวนี้ โอ้ยเฟรดดี้ไปชิก้าก็มา อือหือไฟดับแล้วมันมาเลย เห็นหมีแล้วต้องแกล้งตายทุกคนเห็นหมีต้องแกล้งตาย บ้านผมลมแรงมาก แล้วบ้านท่านผู้ชมล่ะ ลมแรงไหม มาเลย ไปจริงอ่ะ อ้าวไม่มีเสียง jump scare ปะ ไม่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมไม่ได้ยินเลยอ่ะ เสียง jump scare อาจจะเป็น bug หรือเปล่าไม่รู้ ช่างมันเถอะ มันจะมาอีกแล้วทุกคน มันจะมาอีกแล้ว หนึ่งเดี๋ยว 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เดี๋ยวเช็คก่อนโอเค อุ้ย ดีนะเฟรดดี้มาพอดี รีบเปิดทำไมล่ะโอ้โหเกือบแล้ว โอ้ โหสองทาง อีกแล้วเหรอ มาบ่อยจังวะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มันยังไม่อันนี้เลยอ่ะ มาละเฟรดดี้ ได้ยินเสียงวิ่งมาอยู่ ไม่ต้องเช็คบ่อยก็ได้5 วิเดี๋ยวค่อยเช็คใหม่ โอเค ชึบ ดีแล้วเปิดดู ไปแล้วโอ้โห อย่า หมั่นไส้ บับ โอเค ยัง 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 ยังก็บ้าแล้ว อือหือ อันนี้ผมจงใจให้มัน jump scare เพราะว่า มา โดนยัดหุ่นอีกแล้ว ไม่นะ ทำไมเราต้องโดนยัดหุ่นด้วยอะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เอาไป จังหวะนี้นะครับ ผมกำลังใช้สูตรผมอยู่ สูตรผมก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปับ ปับ แล้วก็เปิดกล้องดู โอเค สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อือหือ โอเค แล้วเปิดกล้องดู เออ อย่างนี้น่าจะได้อยู่นะ ไม่ได้แล้ว มันกดปิดไม่ได้ ไม่ เล่นกับมันก่อนแล้วกัน เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า ตี 4 แล้ว อุ้ย เกือบปิดไม่ทัน ไปละ มาอีกแล้ว บ่อยเนาะ อะไรวะ It me It me It me อะไรฮะ It me อะไร นั่นคือฉันเหรอฮะ ไม่ นั่นไม่ใช่แก หมด ขอเช็คครั้งสุดท้าย โอเค อีกแล้วเหรอ จะมาก็มา ไม่กลัวหรอก เพลงเดิมเลย จบไวซะด้วย ตาโอ้โหหลอกไวซะด้วย โอ้โห เลวจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าฉันพิชิตแกได้นะเจ้าเฟรดดี้ จะเผาร้านนี้ทิ้ง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็อาจจะมี part 2ก็อาจจะมี part 2นะครับ ก็ รอดูแล้วกัน บ๊ายบาย
Models popping bottles.